เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู นี่ โดนรื้อ แปดเก้าเก้าโดนรื้อ ก็ มีปลั๊กไหมปลั๊กปลั๊กอยู่นี่แหละเหรอ เออ เนี่ยปลั๊กนี้ ขาด ทำให้น้ำมัน ไหลออกมาจากถังนะฮะ รั่วออกมาข้างล่างนี่เลย หยดติ๋ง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 เลย แต่อันนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนละให้ ให้ช่างเขามาทำให้ ก็ นี่อันตรายนะ ตอนแรกนึกว่าน้ำมันเครื่อง จับไปจับมาอ้าวไม่ใช่ น้ำมันเบนซินแต่ปลั๊กปลั๊กมันก็ไม่กี่บาทหรอก สองพัน อันเนี้ยแค่เนี้ยสองพัน แต่ถือว่ายังดีครับไม่ไม่แพงเท่าไหร่ ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่คง จุกกว่านี้ มัน มันแตกเพราะว่าเหมือนกับเขาติดกาวมานิดเดียวฮะเขาดีไซน์แบบติดกาวมานิดนึง แล้วเนี่ยไอ้จุดตรงเนี้ย กับเนี้ยขาดออกจากกัน ช่างเขาบอกว่าเป็นหลายคันนะอย่างนี้ panigale นี่ เขาเจอหลายคันแล้วอาการนี้ก็คือน้ำมันก็จะรั่วลงเข้าในนั่น เดี๋ยวมาดูว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นไง เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อน นี่ในเครื่องนะ เห็นไหม แล้วถ้ามันไม่มีเทปพันเกลียวคือมั่งอะหลัว
ก็กลัวว่ามันจะซึมนิดๆแต่ไม่มี
เดี๋ยวต้องหาเทปพันเกลียว อ่ะ ได้เทปพันเกลียวมาแล้ว
ไปได้มาจากไหนครับ
ขอยามมา ฮะ เดินไปหาเทปพันเกลียวมาเมื่อกี้ เกลียว น้องเขาถอดออกจากถังนะแล้วมันต้อง พันเกลียวเข้าไปใหม่ไม่งั้นมันซึม ยิ่ง Ducati นี่มันกล้าแกะเองอะ แม่งระบบไฟมัน เยอะจัด เนี่ยฮะมันรั่วอยู่ในเนี้ย รั่วอยู่ข้างมันจริงๆเนี่ยมันเป็นปลั๊กต่อนิดเดียวเอง มันเป็นปลั๊กต่อนิดเดียวเอง แต่ว่ามัน มันรั่วนิดเดียวเองแล้วรั่วแล้วน้ำมันก็ อยู่ในเนี้ยมันทำให้สตาร์ทยากด้วย พอมันร้อนแล้วไอน้ำมันเข้าไอดีไง เดี๋ยววันนี้ก็มา เปลี่ยน หัว หัวแค่นี้สองพันเนี่ย ประมาณเกือบเกือบสองพันนะไอหัวปลั๊กแค่นั้น ก็แพงเหี้ยเลยมีแต่พลาสติก งงกับมันชิบหายเลย
ถ้าเจอพวกเซนเซอร์เสียหนักกว่านี้พี่ตัวห้าพันกว่าบาท
เออ
ที่ผมที่ผมเอาให้ดูอะ
แล้วเซ็นเซอร์นี่ ตอนแรกนึกว่าจะมีปัญหาอะไร ฮะ
ลงได้เป็นโบไดเวลมันจะขึ้นไฟโชว์
ซ่อง
เซนเซอร์จะเปิดเซนเซอร์
โอ้โห ยับ อืม
ไดเวลนี่แหละตัวตัว
น้องช่างก็คนบ้านเดียวกับผมอะ คนใต้เหมือนกัน ก็เลยใช้ภาษาซาวแท็ก
ซาวแท็กซาวแท็ก
ภาษาท้องถิ่น ผมคนกรุงเทพ เดี๋ยวรอช่างขัน ไฟหน่อย ขันอันนี้เออก็เนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวถังอะก็จะต่อกับปลั๊กนี้เลย ไอที่เขาขันอยู่น่ะ ก็จะต่อกับตัวปลั๊ก เสียบปุ๊บเข้าไปเลย ยิ่งมี แต่ตรงอื่นไม่เป็นไรฮะก็ตกตอนแรกตกใจนึกว่าเป็นไร น้ำมันรั่วนิดๆดีแล้วไม่เป็นไรมาก มันบอบบางใช่ไหมตรงนั้นที่เปลี่ยนฮะ
มันอัดเข้าไปเลย
ช่างเขาบอกมันบอบบางเป็นหลายคัน อะไรเลยหาง่าย ช่างเขาบอกคนที่นี้เขาที่ผมได้อะไรมาเป็นไปเอาต่อมาจากคนนึง เพราะว่าเขาเป็นเหมือนกันแต่ว่าผมจะใช้ก่อนก็เลยไปซื้อของเขามา ก็เลยไปจัดของเขาต่อมาไม่งั้นก็จะต้องรออะไรหน่อย นะฮะ
เอาละ
อย่างนี้มันจะขาดอีกไหม มันจะรั่วอีกไหมอย่างนี้
หืม ถ้า ถ้าเกิดตอนรื้อแล้วก็ดึงไม่ดีก็มีสิทธิ์พี่
อ๋อ มันก็ทำมา บอบบางเลยรถคันตั้ง เท่าไหร่
ทำมาขายอะไรพี่มันสโลแกนของเขาดูที่
แม่งกะฟันค่าอะไรกูเลยนี่หว่า รถก็ไม่ใช่ถูกๆนะแม่งน่าจะทำมา แข็งแรงหน่อย
เป็นพวกคาวาอะไร
ไม่เหมือนเออพวกคาวารถญี่ปุ่นเนี่ยโหขี่ไปเถอะ
พวกนี้มันได้เหรอ
ขี่ให้ตายไม่พังอะ ไม่ต้องดูแลมันเลยพวกรถญี่ปุ่น นี่ก็ช่างเขาทำ Ducati อยู่ประจำนะ ผมไม่ว่างไปไกลจัด บางบอนก็เลยให้เขามาทำให้ นี่ประกอบแล้ว ดูสิจะหยดอีกหรือเปล่า แล้วไม่ไม่ไม่ลองยกถังแล้วสตาร์ทดูก่อนว่ามันรั่วเหมือนวันนั้นไหมหรือว่าโอเคแล้วได้แล้วจ้ะ
ลงเรือได้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไฟให้
นี่จังว่าหยอกกันดีรุดคามือ
อ๋อไม่รั่วแล้ว
ปิดเครื่องได้เลยก็ได้
อืม อ่าได้ได้โอเคถ้ามันไม่รั่วก็
เสียงดังไหมก็จะว่าไหม
ไม่ละ แจ๋ว
ปิดเครื่องไงวะเดิมนะ
อืม มันน้ำมันมันลงไปแล้วมันระเหยเข้าไอดีนะ
ครับแรงดันมันไม่ได้ แรงดันมันไม่ได้
จริงถ้ารู้เปลี่ยนเองก็ไม่ยากนะไม่ไม่กล้ายกถัง เสียว แม่งระบบไฟเยอะจัด ให้ช่างผู้ชำนาญการเนี่ย ก็จอดทิ้งไว้วันสองวันแล้วไม่ได้ขับ กลัว
ได้ลั่นแล้ว
ได้ลั่นแล้วได้ออกลั่นแล้ว ประกอบคืน Ducati สวยแต่รูปจูบไม่หอม สวยสวยจริง แต่แม่ง ร้อนไข่ชิบหาย ทำรถมาเย็นๆหน่อยก็ไม่ได้
พี่มีเบอร์แปดไหมครับไหนเบอร์แปด ผมลืมมามา
เบอร์แปดเหรอ
เบอร์แปดเบอร์น้อง <laughs> มีครับมีเบอร์น้องไอ
มีไหม
ขอสักนิดหนึ่ง
ไอใจแว่นใช่ไหม
ได้ ลืมออกมา
เราได้ผู้ช่วย รอดชีวิต ช่างลืมเอาประแจมา นี่มันก็จะสตาร์ทง่ายกว่าเดิมใช่ไหมเพราะมัน ไอน้ำมันมันไม่เข้า ช่องไอดีแล้ว
น้ำมันมันหยดลงในดีด้วยท่วมด้วยควันดำเลยแล้วก็
อ่า
แรงดันมันไม่พอด้วย
อ่า
เลยสาติดยาก
แล้วมันไอตัวไอตัวอะไรนะ ไอสีขาวๆนั่นแหละปลั๊กนั้นมันขาดได้ไง
มันก็ ถอดได้ไง
มันรับแรงดันเยอะเออนะหรือว่าเราแบบไปโดนมัน
นะ
ก็ไม่ได้โดนอะไรมันนะ
อืมก็ถอดออกปกติเลยครับ
อืม
แต่คือแบบมันจะหลุดแล้วไง
อ๋อ เปลี่ยนแล้วเป็นอันใหม่แล้วโอเคแล้ว สงสัยมันบอบบางจัดมันติดกาวมันนะมันไม่ได้เชื่อมมาใช่ป่ะ
อืมเหมือนมันอัดมาคือ
มันติดกาวกันมาสองอัน
ก็ อัดก็ อืม สวมเข้าไปเลย มันไม่เหมือนพวกคาวามันเป็นนี่เลย
อืม
ถึงให้ตายก็ไม่มีปัญหาแล้ว
รถญี่ปุ่นมันทำมา
ช้างมาฉุดก็ไม่พัง
หนาแน่น
เบอร์สามนี่
ไอ้นี่ Ducati มันจะหลอกฟันเนี่ย
อ๋อนั่นแหละ
ค่า maintenance ค่า อะไรนี่แหละ แม่งพังง่ายเหลือเกิน เป็นหลายคันใช่ไหมไออาการนี้
ครับ
อย่าไปโดนนะใครขับแปดเก้าเก้า เดี๋ยวเสียตังค์เปล่าๆ มาแวว เรายืนดูอย่างเดียว ยืนพากอย่างเดียว เดี๋ยวลองสตาร์ทดูว่าไม่น่าจะหยดแล้วล่ะ มันออกมาจากจุดนั้นแหละ เมื่อกี้เห็นก็ไม่หยดแล้ว รั่วนิดเดียวเองแต่น้ำมันไหลติ๋ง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 ออกมา เติมไฟ ใต้เบาะก็เก็บเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แม่ง เรียบร้อย เดี๋ยวลองสตาร์ทดูดิ สักแป๊บหนึ่งดูว่ามันไหลหยดหรือเปล่า
อาร์ตเลย
ไม่แล้ว แป๊บนึง โอเคแล้วฮะ
น้ำมันจะหมดแล้วพี่
ไม่หยดแล้ว
ไปโชว์แล้ว
น้ำมันน่าน่าจะรั่วนั่นแหละใกล้จะหมดแล้วนะ รั่วออกไปเยอะเลย ฮะ โอเคฮะ ไปละ สวัสดีครับ